เช้าวันพุธลุกขึ้นมาก็ฟ้าวค้างหม้อข้าว ค้างหม้อข้าวเรียบร้อยแล้วก็แนมไปเห็นใบไม้เต็มเลินบ้านเลินเฮือน เพราะว่าเฮือนซานของเฮาก็มีแต่ต้นไม้รอบบ้านรอบเฮือนเลยเนาะค่ะ เฮาก็บ่รอช้านะคะ เฮาก็ฟ้าวกวาดฟ้าวปัดให้สะอาดหูสะอาดตา เรื่องหน้าตาข่อยก็บ่ต้องห่วง เพราะว่ายังบ่ทันได้ล้างหน้า พอปัดเรียบร้อยแล้วก็แนมเห็นแต่เจ้าดำรง โอ้ย สำบายคักเนาะ กระดิกหาง กระดิกหู นอนลงต่อ บ่สำบาย สำบายเกินเจ้าก็สิบ่มีแล้ว กวาดเรียบร้อยแล้ว เฮาแนมไปก็แปนหูแปนตา เป็นตาเบิ่งตั๊วละเนาะ พุ้นน่ะ มีเปลนอนพร้อม อันนี้ก็จะเป็นที่นอนลูกชายกกของข่อย ท่ามกลางบรรยากาศรอบเฮือน เฮาแนมไปแนมมา เฮาก็เห็นบักม่วงเฮาเป็นหน่วย โอ้ย ก็ดีใจคัก เฮาก็ฟ้าวเอามาให้เพื่อนๆเฮาชมก็บ่รอช้า กว่าจะได้ลงคลิปก็เป็นตอนบ่ายแล้ว